ฮักกันนี่ถึงสิอยู่ฟากฟ้ากำไฟเขาเขียว ก็คือกับอยู่หอแหงห้องเดียวกันสั่งกันนี่บ่เลียวแลตาต้อคือปลาไหม้มาป้องขอบฟ้ามาบังนั่นแล้วพี่น้องเอ่ย สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องท้องถิ่นในสยามผู้ติดตามผลงานสู่วันแรงเศร้า ผู้มีเฮือนมีเขาเต็มร่องอองสางนะครับมื้อนี้กลับมาพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับกับอาวแอร์ไทยชุมแพนะครับช่องออนซอนอิสาน มื้อนี้ กินต้มส้มปลากดนะครับใส่บักขาม บักขามดิบนะครับปลากดกระซิบมาเองพี่น้องต้มเองนะครับน้ำมันจะออกสีแบบมวกๆนิดหน่อยพี่น้องครับเพราะใส่บักขามบักขามดิบนะครับบ่แม่นบักขามเปียกบักขามดิบพี่น้องครับ อ่ะลงมือกันเลยพี่น้องครับบ่มีอย่างไรมันมีน้ำพริกป่นนะครับพริกป่นแล้วก็ประดับประดาแน่นึงนะครับจุดข่าตะไคร้ใบมะกรูดจุดต้มยำพี่น้องครับบ่มีเนื้อประดับประดาเนาะพี่น้องเอาลงมือกันเลยครับหิวข้าวแล้วลองซิมน้ำฮ้อนๆมันก่อนพี่น้องครับเพิ่งปรุงออกจากหม้อมาหมาดๆใหม่ๆพี่น้องครับเป่าจังหน่อยมันฮ้อนเบ้ยเยี่ยมสะใจพี่น้องครับเปรี้ยวส้มอำลำกำลังพองามพี่น้องครับส้มอันส้มมะขามมะขามดิบนะครับมันจะส้มออกแซ่บๆหวานๆพี่น้องครับมาลงมือกันเลยพี่น้องน้ำพริกอืมขออนุญาตใส่มือพี่น้องเด้อใส่มือครับมันจะแซ่บอืมตบไงพี่น้องครับมีตัวน้อยตัวเงี้ยนะพี่น้องใส่ปากเลยอืมอืมสุดยอดพี่น้องสุดยอดนะครับฉีกมาเป็นตอนเลยพี่น้องอืมอืมก้างนิดหน่อยมาพี่น้องมากินน้ำกันครับอืมอืมดูดหัวดูดหัวปลาพี่น้อง เงาแล้วครับ อืม น้ำซุปแซ่บพี่น้อง เป็นต้มส้ม หอมใบมะขาม ฝากพี่น้องไว้น้ำครับพี่น้อง ช่องออนซอนอิสานครับเดี๋ยวพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ กด ติดตามกดกระดิ่งให้น้ำพี่น้องเด้อ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาวแอร์ไทชุมแพพี่น้องครับ ช่องน้อยๆช่องบอลใหญ่ มาแซ่บกันต่อพี่น้องครับ นะพี่น้องมองแซ่บมอง ตัวกำลังงามพี่น้องครับ ราดน้ำจิ้มเลย พริกป่นราดลงไป อืม กลางพี่น้อง คลิปตอนที่เอาแอร์ไปตกปลากดพี่น้องถ้าที่ผ่านมาเคยเห็นถ้าพี่น้องเขาชมนะครับน่าจะเห็นนะครับเพราะว่าเอาแอร์ไปตกเองนะครับหลังน้ำแกงรถแล้วก็ปลากดมันจะลงซุ่มขึ้นก็มีซุ่มลงก็มีพี่น้องครับไปซิดมาเอง ได้พอประมาณ ต้มอยู่นะครับเพิ่งมีโอกาสเอามาต้มสู่พี่น้องกินนี่ละนะครับ คลิปที่ผ่านมาพี่น้องครับ ย้อนไปเบิ้งตอน เอาแอร์ไปตก ตกเบ็ดปลากดนะครับอยู่ ลำน้ำเซินนะครับ เอาก้าวกับพี่น้องครับ โหกินทั้งตัวรสมันต้องแซ่บ พริกป่นราดลงไป ว่างไปเลย นี่ รสชาติจิตจัดสะใจ อิ่มพอดีพี่น้อง สี่ห้าตัว นะครับ น้ำแซ่บสดน้ำแซ่บ อืม เบิดแล้วพี่น้อง นะครับไม่ต้องน้ำ สดน้ำก็แซ่บ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องออนซอนอิสานกับอาวแอร์ไทยชุมแพพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ยิ้มน้ำกันครับต้มปลากดใส่บักขามดิบนะครับหน่วยใหญ่ๆทุบเป๊ะทุบเป๊ะใส่เลยนะครับเอานะครับช่วงนี้ลาไปก่อนพี่น้องครับเอาไว้กันพ้อกันคลิปต่อไปได้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ